โอเค เมื่อวานมีใครอยู่ที่ตึกแกรมมี่ไหมครับ ตอนที่ อะไรอะไร อะไร อะไรนะอ๋อ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลูก
แฟนมาหมดแล้ว จากตอนที่
ดาราท่านหนึ่ง ดาราท่านหนึ่ง
สวัสดีครับ
เอาจริงคิงแมนตัวจริงต้องถอดหัวได้
โอ๊ย
สรุป ให้น้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
แมนขนาดเนี้ย
เอา
คิงแมนเขาอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะ
ก็จริง
เออ
อยากเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ เราให้ อิสระในการเลือก
โอเค
น้อง
น่ารักอ่ะ
ผมชอบมาก
เฮ้ย
ถอดกระดอง
ค่ะ
อย่าไปถอดของน้องเขาเลย
ถอดได้ถอดได้ รบกวน วิ่งไปข้างหลังไหมครับ
เอาไปพบเจอแฟนๆหน่อยพบเจอแฟนๆหน่อย
กรีดดังกว่าเราอีกนะ
น่ารัก
พบปะพบปะ
รักสิอันนี้เป็นลูกของเราสองคนนะ
เลี้ยงลูกบ้าง
ผมวาดเองนะ
เออ
อย่าใช้คำว่าวาดมันดูไม่ธรรมชาติคุณเป็นคนคลอดเขามาเองเลย
ใครคลอดนะ
ผมขอโทษนะเดี๋ยวจะมีปัญหากันเรื่องโพยใช่ไหมฮะ ขอโทษนะขอโทษนะผมสองคนช่วยกันคลอดก็ได้ฮะ
โอเค
ครับผม อ๋อโอเคฮะ
อยากถามว่าเหนื่อยไหมเห็นดุกดิกดุกดิกดุกดิก
จริงๆแล้วในบรรดา3ตัว เบบีโพก้าและคิงส์แมนเนี่ยลูกเราอะ energy น้อยสุดเลยนะ เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวหลับแล้ว
เหมือนพ่อไง
มาข้างหน้าก็คือให้อยู่นิ่งนั่งไปเลย
เหมือนป๊าป๊า
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็หลับแล้ว อันนี้ใช้เวลาชาร์จแบต3 ชั่วโมงนะฮะ
ที่เห็น energy เยอะอย่างนี้คือเมื่อกี้คือตัวแฟบ แต่อยากลองเข้าไปอยู่บ้าง
จะเข้าไปอยู่อะไรนี่เขาเป็นน้องคิงส์แมน
เอ็นดู
ไม่เหนื่อยใช่ไหม
อะไรนะคะ ทำท่าแบบน้อง
ถ้าแบบน้องคือยังไงอะ
ทำไม่เป็นนะฮะ
ขอ energy แบบน้องหน่อย
โอ้ย ชอบเลย
น้องสไลด์
มาขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับอยู่ตรงกลางได้ไหมตรงกลางได้ไหมขอบคุณครับ
เอ้ ย
เราต้องถอยอีกหน่อยเราต้องถอยอีกหน่อยเราต้องถอยอีกหน่อยไม่ถอย
ขอจับมือด้วย ถอยหลัง
ถอยหลังถอยหลังลูก
ใช่ใช่ อ่ะ
โอ้ย
หนูอายุเท่าไหร่แล้วคะลูก
รูปครอบครัว
เพราะว่าเป็นแรงงานไงครับผม
เอา
เพราะว่าเราต้องทำงาน
โอเค
น่ารักจัง ออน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 
โอ้ย
อยากได้กระเป๋า
เอา
กระเป๋าอะไร
ขโมยกระเป๋าลูกอีกแล้ว
กระเป๋าไหน
กระดอง
อ๋อมันคือกระดองไม่ใช่กระเป๋า
เออ
เดี๋ยวรอบหน้าจะขายกระดองแยกนะครับ อ่ะ งั้นรอบหน้าขายหัวแยก ให้มีหัวหน้าอื่นบ้าง
ดูแล้วมันเพลินจังเลยอ่ะผมไม่พูดเลย
น่ารัก
มองน้องไปเรื่อยๆ
โอ้
อ้อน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 ซบซบซบ
ยโอ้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 ย
ขอซบหน่อ
ถอดหัวได้ไหมอยากรู้อันนี้อยากรู้จริง
ย ถอดหัวอะไรถอดหัวน้องก็ตายสิ
ไม่น่าได้ไหมอ่ะ
นี่ดับจินตนาการหนูๆนะเราอ่ะ
เราก็จะถอดหัวลูกอย่างเดียวเลย
ก็เห็นทีมงานตัวเล็ก
จริงๆกินเยอะนะ
ถอดหัวได้
อันนี้หนูท้องกี่เดือนแล้วคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เราเล่นเราเล่น
คิงแมนพูดได้เหมือนโฟกัสซังไหม
อยากได้ยินเสียงคิงแมนอ่ะ
มีเสียงเป็นของตัวเองนะคะลูก อะไรนะ พูดได้นิดหน่อย กำลังฝึกพูดอยู่
คิงแมนให้เสียงมันขนาดนั้น
เป็นเสียงของคิงแมนเขา
อ๋อเหรอ
คุณจินดับจินตนาการไม่ได้
อันนี้คือท่าดีใจ
วันนี้กลับบ้านด้วยกันได้ไหม กลับบ้านด้วยกันเนาะ
เออ
เนาะ อยากให้พี่โตมีเพื่อน
เละแน่นอนนะกลับมาอีกทีคือเละแน่นอน
โอ๊ย
เกลียดท่านี้มากเลย
อ๋อ
เต้นให้ดูหน่อยได้ไหม เต้นให้ดูหน่อย เออ
เออเออ
เออ เออ เออ
เออ
ไม่ต้องเต้นละหยุดเต้นดีกว่า
เอา
ถ้าจะชวนกันเต้นหยุดเต้นก่อน
น่ารักอ่ะ
อันนี้ผมอ่ะไม่รู้จริงๆว่าไอซีนิยายอ่ะเขาไม่ได้ขายวันนี้วันแรกใช่ไหม มันมีก่อนมันมี ขายหน้าเปิดงานหนังสือแล้วมีใครได้อ่านแล้วบ้างไหมครับ อ๋อไม่กล้าอ่านคืออะไรอ่ะ มีไม่กล้าอ่านด้วยได้อ่านแล้วใช่ไหมครับสนุกไหม สนุกเนอะ จริงๆตอนคือพวกเราก็คงยังไม่ได้อ่านนิยายแต่ว่าเราอ่ะ
ยัง
ถ่ายซีรีส์อยู่ไงก็รู้สึกว่าหลังๆมามันก็สนุกดี
เพราะว่า ตัวบทน่ะเคาะเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนที่
ใช่
นิยายกับตีพิมพ์
อืม
แล้วเหมือนกับว่าหลังๆมาถ้าได้อ่านแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มเจอปะมันเริ่มบูปะ มันเริ่มบูเนอะแต่ว่ามันไปทางนั้น เคยดูจำเลยรักไหมฮะ
โอ้โห
ทันกันไหมฮะ
ไม่ทัน
หลังๆมาเริ่มรู้สึก เหมือนจำเลยรักยังไงก็ไม่รู้
เกิดไม่ทัน
เออ
เกิดไม่ทันจำเลยรักเกิดไม่ทัน
ครับ
กล้ามาก
ผมก็เกิดไม่ทันครับอาม่าเล่าให้ฟัง
เออ
ใช่
นี่พ่อเล่าให้ฟังจำเลยรักอะ
อืมโอเค
เดินไหมเราเดิน
ไปไหม เดินไหมครับ ไป ไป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 
โอ้โหแล้วทาง
ทางมันแคบเดินกันก่อนเลยฉันเดินตาม โอเคโอเค
จริงๆเราควรเดินนำหน้าป่ะ
ยองเลย เออ ซนจริงๆเลยอ่ะ
ถ้าปิดตาจะมองเห็นไหม
โอ้ย
ปิดตาก็มองไม่เห็นสิ
แกล้งแต่ลูกตัวเอง
เดินไปหาพี่ๆข้างหลังหน่อยเร็ว เดินไปหาพี่ๆข้างหลังหน่อย
เออขอบคุณที่เรียกพี่ ไม่เรียกยาย
ฮอตเหมือนกันเนาะ อะไรนะครับ พิรยารักคิงแมนยิ่งกว่าคิมสิงโต
อ๋อโอเค มันเป็นนางกวักเหรอ ได้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ ได้
เอาดีๆ
โอเค มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะฮะที่ ทุกๆคนอันเนี้ย Kingsman คือเป็นลูกของคริสสิงใช่ไหมก็คงเป็นหลานของทุกๆคนอะนะ
โอ้แย่มาก
ใช่ไหม เขาก็ต้องดีใจเวลาที่เขามีหลานอยู่แล้วไง
เออ
ใช่เขาก็จะเห่อหลานกันหน่อย ใช่แล้วก็จะรักหลานมากกว่าเรา เป็นเรื่องธรรมดา
เรื่องจริง
ใช่ ชินแล้ว
ชินแล้วชินแล้ว
โอ้ย
เออ
แต่ขายาว กว่าปกติไปนิดนึงนะ
ได้
เดี๋ยว
อีก5 นาที ไม่ถึง5 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปที่เวทีกัน โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวเราจะมูฟไปที่เวทีนะครับผม
ใช่
เฮ้ย
แล้วที่เวทีเขามีจองที่นั่งไหม
น่าจะเป็นตรงนู้นป่ะไม่
ไม่รู
มีเหมือ้นกันเห
อ่ะ
แน่ใจ
รอ
น่าจะถ่ายตรงนู้น
เราไม่ได้ถ่ายรูปรวมตรงนี้ใช่ไหม ถ่ายตรงนี้โอเค คิงแมนมานี่ก่อนลูกมาถ่ายรูปด้วยกันก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลื่นลื่นลื่น
อ๋อ ทานรู้ไหมครับ
หันดูหันหน้ามาทางดูหันหลังค่ะโอเคค่ะ หนูย่อตัวลงได้ไหมคะลูก
โห
อันนี้ย่อตัวใช่ไหม
ติดพุงติดพุง
อ๋อย่อแล้วติดพุง อ๋อก็เลยลง
เออ
โอเคโอเคโอเค หนูลุกเองได้ไหมคะ ลุกได้ไหม
จับ
เก่ง
จับลูกหน่อย โอ้ยเอ็นดู
ฮัลโหล
โอ้
โอ้เจ็บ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 โอ้ยกระดอนกระดอน
ย
โอเค ไปพักผ่อนก่อนไปลูกไป บ๊ายบายนะ
โอ้ย
มาถ่ายชุดคุยหนูอย่าเพิ่งไปหนูถ่ายรูป เขาเรียนจบแล้ว congratulation กับเขาหน่อยเดินไปกอดเขาแล้วบอกว่ายินดีด้วยนะคะไป เร็ว ยินดีด้วยนะคะ ไปกอดหนึ่งที ไปกอดหนึ่งที ไปกอดหนึ่งที
กรี๊ดดังมาก
ให้ถ่ายรูปกับคิงแมนก่อน แล้วต้องพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
กล้องไหนเออ
มา หนูอยู่ตรงนั้นแหละหนูอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อมาคนเดียว น้องมาคนเดียวถ้าเกิดว่าใครถ่ายให้น้องแล้วบอก
ถ่ายให้น้องหน่อยได้ไหมครับนี่กล้องนู้นก็ได้ อ่า
หนูบังเขาหรือเปล่ามาอยู่ข้างหลัง มาอยู่ข้างหลังมาอยู่ข้างหลัง เออยืนหลังพี่บัณฑิตทีครับ
หนูมองตรงนู้นลูกมองตรงนู้นนะคะ โอเค
โอ๊ยอะไรวะเนี่ย
ยินดีด้วยนะครับขอบคุณครับ อะไรนะ สุดยอด เห่อหลานมากพวกเธอเห่อหลานมาก
ก็หลานน่ารัก
ได้
ไป
คิงแมนมานี่ครับ มาอยู่ตรงกลาง พี่สิงห์จับมือน้องหน่อย อ๋อมีอีกแป๊บนึงนะขอถ่ายรูปก่อน มีพี่อีกคนนึงเขาเรียนจบแล้วเหมือนกันไป
สอง
น้องโอเคขอโทษครับ ไปยินดีแล้วก็ไปกอดเขาหน่อยได้ไหมครับ ไปหน่อย ไปเร็วไปหน่อยไปพาเขามา มาถ่ายรูปกัน ตรงกลางเลยครับ อะไรนะ เขาบอกตอนนี้พูดเป็นคำเดียวเพราะว่าสอนมาแค่นี้ นะครับยินดีด้วยนะ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
เก่งมาก น่ารักมีคนเร็วไปก่อนเขาก่อนเร็วมีคนนึง ยินดีด้วยนะ เก่งมาก ตอนนี้พูดได้สองคำแล้วยินดีด้วยนะคะกับยินดีด้วยนะ
ด็อกเตอร์ใช่ไหม
กล้องไหนดี โอเคครับด็อกเตอร์เลยเหรอครับ ต้องกอดด็อกเตอร์หน่อยแล้วมากอดกันเร็วคิงแมนมาเร็วกอดด้วยกอดกันโอเค
โอ้ ย ไหนบอกจะยกขึ้นเสลี่ยงไงถ้าใครจบด็อกเตอร์อ่ะ
ยินดีด้วยนะครับครับ
มีเสลี่ยงให้ผมบ้างล่ะ
ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่เวทีนะครับ
โอเค
จะที่เวทีนะครับ
ครับ ผม บ๊ายบายก่อนพูดว่า
คิงแมน bye bye
ไว้เจอกันนะคะ
โอ๊ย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 ลูก